นะครับผมสำหรับในช่วงยามแลงค่ำๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เขาสิไปที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับในสูตรนี้ชนเลขเด่นเราหรือไม่นะครับเป็นสูตรใหม่เนาะนะครับสูตรระยะยาวของเฮานะครับเนาะก็เป็นสูตร3ตัวนะครับเป็นสูตร3ตัวระยะยาวถึง40งวดนะครับ42 43งวดนะครับแต่ว่าเลขมันเข้า3หลักนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจะวางในชุดนี้นะครับชนหรือไม่นะครับก็3หลักคือกันนะครับตัวนี้เนาะเป็นวิ่งบนนะครับเนาะตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะครับถามมันบ่ชนกับในการเดินของตัวเลขเขาก็จับว่างเลยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็สิเป็นได้นะครับเดี๋ยวจะค่อยไปเทียบเนาะถ้ามันบ่ตรงนะครับ สำหรับการประมวลผลนะครับใส่หลักแสน10ล่างหน่วยล่างบวกหาได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะนะครับก็จะได้2นะหลักแสน2 10หน่วยล่างนะครับบวก5 2บวก0ได้2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น3นะครับถ้ามันไม่ตรงนะหรือมันไม่ชนนะครับเข้ากับจังคอยพิจารณาอีกเนาะนะครับ มาหลักร้อยนะครับเนี่ยนะครับมาหลักร้อยแบบนี้นะครับ มาหลักร้อยนะครับ เอานะครับ3ตัวบนเป็นยังไงงวดนี้นะครับเนาะ2บวก8เป็น0 0บวก7ได้7 7บวก5เป็น2นะครับ ระยะหวังผลนะครับเนาะ2มาหลักหน่วยครับ3 5 2นะครับ หลักแสนคือเลข5 10ล่างหน่วยล่าง2บวก5เป็น7 7บวก5นะครับ7บวก5เป็น2อีกแหละเป็น2นะครับ ไปที่3 9 2เอาโอเคนะครับถ้ามาหน่วยแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเป็นลูดนะครับถ้าลูดหรือวิ่ง นะครับ โอเคนะครับเนาะลูดน้ำวิ่งน้ำนะครับเนาะเผื่อมันเข้า10หน่วยนะครับตัวเดียวนะครับบนเนาะ5บวก0ได้5 5บวก6เป็น1 1บวก5คงที่ก็ได้6ได้6นะครับไปที่2 4 6นะครับทนไหม นะครับในงวดนี้เนาะนะครับ ระยะสั้นนะครับเนาะ นะครับเอาจ้อๆนี้เลยนะครับเนาะเอาจ้อๆนี้ละนะครับเนาะต่อมานะครับ9บวก4ไอ้9บวก9เป็น9บวก9เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4นะครับ4เอาโอเคนะครับเนาะ4โอเคนะครับ โอเคนะครับถือว่ามาดีถือว่ามาดีเนาะมาดีนะครับ ถือว่ามาดีนะครับ มีร้อยงวดเดียวนะครับมีร้อยงวดเดียวต่อมานะครับ นะครับเนาะ หลักแสนเลข2 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก5ได้5นะครับเนาะเอาสลับมา สลับมาและสลับมานะครับ สลับมาเป็นหลัก10นะครับ ถ้ารูดเนี่ยถ้ารูดก็เป็น19คู่นะครับถ้ารูดเนาะ19คู่นะครับ ก็วางบนนะครับเนาะ นะครับแต้มของเราก็รออยู่นะครับโอ้แต้มนะครับ เดินยาวมากๆเลยนะครับถ้ามันเดินยาวๆเนี่ยแสดงว่ามันก็โอเคนะครับแต่ว่ามันกับบนหน่อยตัวได้มันถึง5ตัวนะมันครึ่งนะ มันเครื่องตัวเลขมาได้5ตัวนะครับมันไปทักครึ่งหนึ่งเลยนะครับบางทีมันก็จะนะครับเข้าทางเรากันก็อาจจะเป็นไปได้เข้าทางเรายาวๆกันเป็นได้เนาะสำหรับแต้มนะครับเนาะถ้าได้แบบนี้นะครับเราจับแต้มก็คงจะไม่เยอะนะครับถ้าเราเอาไปรูดนะครับ เอาในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้ นะครับมีหลักร้อยงวดเดียวนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับหลักแสนเลข8นะ10ล่างกับหน่วยล่างกับ50 50บวก5เนาะ8บวก5 8บวก5 8บวก5 5บวก5ก็เป็น0 5บวก5 5บวก5บวก0ได้5 5บวก5เป็น0ได้0นะครับ5บวก5เป็น0 0บวก5ได้5บวก5บวก0ได้5 5บวก5เป็น0ก็เหลือ8ตัวเดียว เอา นั่น เป็นยังไงบ้านเจ้าพี่น้องแมวเอ้ย ยังปันกี้หนังเลยบ้านนี้เอา เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ได้นะครับเนาะ นะครับเบิ่งบ่ได้นะครับ เนี่ยนะครับเนาะนะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนเนาะมันจะมีอีกสูตรหนึ่งแล้วมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งวิ่งตัวเดียวกันเอาระยะสั้นนะครับระยะสั้นนะครับเท่า พยายามเป็นหาตัวเลขเพื่อว่าให้มันตรงนะเพื่อว่าให้มันตรงเลขระยะยาวเข้าเนาะนะครับเพื่อให้มันตรงระยะยาวนะครับ ในสูตรนี้นะครับใช้เลขย้อนงวดนะครับก็คือหลัก เอาใช้ตัวนี้นะใช้หลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยตัวนี้นะครับ ใช้หลักหน่วยตัวนี้เอาไปบวกกับ เอาหน่วยบนไปบวกกับหน่วยล่างงวดก่อนหน้า มาบวกกับตัวนี้ นะครับ นะ9บวก6นะ9บวก6 2ตัวได้เลย9บวก6นะครับ9บวก6ก็จะได้5นะครับ9บวก6ก็จะได้5เนาะ9ตัวนี้ เอา9ตัวนี้ไปบวก6งวดก่อนหน้าก็จะได้5นะครับ เอาปากกาน้ำเงินได้5ได้5นะครับ ได้5นะครับตัวนี้5มาที่เลขหลัก10นะครับคู่กันมาเลย5 2 5 2คู่กันมานะครับ งวดต่อมานะครับ ก็เอาหลักหน่วยตัวนี้ เอามาบวกกับหลักหน่วยล่างงวดก่อนหน้านี้นะครับเนาะ7บวก2ก็ได้9นะครับ7บวก2ได้9ได้9นะครับ9ตัวนี้นะครับ ก็มาที่ชุดนี้นะครับ เอาได้คู่เดียวเลย <laughs> คู่เดียวเลยนะครับสองชุดนี้เนาะคู่เดียวเลยนะครับคู่เดียว เอาละ5 2 9 2บัตรต่อมานะครับเนาะ ต่อมานะครับ หลักหน่วยตัวนี้ เอามาบวกกับหลักหน่วยงวดก่อนหน้าตัวนี้นะครับก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ ไม่มีค่าคงที่ได้เอา2บวก0เลย2บวก0ก็ได้2เลยนะครับได้2อ้าวมันไม่คู่กันมาเด้เนี่ยมันไม่คู่กันมาเนาะมันไปหลักร้อยเสยเลยนะครับตัวนี้ไปหลักร้อย ไปหลักร้อยเสยเลยนะครับเอาไม่คู่เลยไม่คู่กันมาเอาอันนี้ก็วิ่งบนตัวเดียวกันนะครับ มันไม่มานะครับไม่มาคู่เด้ มีมาคู่อยู่2งวดนะครับเนาะมาคู่2งวดมันต่อมานะครับ งวดนี้เนาะนะครับ นี่เราก็จะเอานะครับเนาะ เราเรียกออกไปที่2 4 6 2 4 6ตัวนี้ก็เอาหลักหน่วยตัวนี้ นะครับเอามาบวกกับหลักหน่วย ล่างในงวดก่อนหน้านะครับ6บวก6ก็จะได้2นะครับโอเคตัวนี้เข้านะครับ เข้านะครับตัวนี้เข้านะ ตัวนี้เข้านะครับ เข้าหลักสิบเนาะเราก็4 2 2 4เลยตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ตัวเดียวชุดเดียวเอาหมดต่อมานะครับ ต่อมาก็เอานะครับ3 2 4ออกไปที่3 2 4 3 2 4ก็เอา4ไปบวกกับหลักหน่วยล่างในงวดก่อนหน้านะครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ นะครับ4บวก1 4บวก1ก็ได้5เอาได้ตัวเดียวกันนะครับในตัวเดียวกัน ได้5นะครับ มันจะไม่ออก55นะครับมันจะไม่ออก55นะครับ มันจะไม่ออก55เด้นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะโอ้ยเนาะ มันมานี่ละ สำหรับในงวดนี้หลักหน่วยล่างกับตัวนี้เนาะ เอาหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนไปบวกกับหลักหน่วยล่างงวดก่อนหน้านะครับ ก็คือเลข6นะครับ2บวก6ได้8ก็ได้ตัวเดียวกันนะครับได้8มันก็คงจะไม่ออก88นะครับ ก็มาเนี่ยกันนะ มันก็ไม่แน่คือกันนะจะมาออก88เนาะเอาวิ่งบนตัวเดียว2สูตรนะครับ2สูตร สูตรที่1นะครับแสนสิบล่างหน่วยล่างบวก5ได้2นะได้2นะครับแล้วก็สูตรที่2นะครับเอา9หลักหน่วยไปบวกหลักหน่วยล่างงวดก่อนหน้านะครับเนาะก็จะได้5มาที่52เลย52งวดนี้นะครับสูตร ตัวนี้ได้9นะสูตรนี้ได้9ได้2ตัวนี้ได้9เนาะ นะครับ2บวก7ได้9 2บวก7ได้9นะครับ ก็มา92นะครับตัวนี้ไม่มานะครับมา2หลักร้อยมา6หลักหน่วย ตัวนี้ก็มาคู่นะครับ2 4นะมาตรง2 4งวดนี้55นะครับ55ไม่มานะครับมันมา5ตัวเดียวงวดนี้ชน8นะครับชน8เพราะฉะนั้นนะครับใน เลขเด่นบนก็จะเป็นเลข8นะ เพราะว่า มันก็จะยืนยันไปด้วย2สูตรนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ8 10ล่างหน่วยล่างบวก5 8บวก5ได้3 3บวก5ได้8ตัวนี้ก็2บวก6หลักหน่วยงวดก่อนหน้าก็ได้ไปที่ นะครับงวดนี้ก็ได้ไปที่เลข8เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นบนก็จะเป็นเลข8แต่8มันจะไปอยู่ไหนไม่รู้เราก็เอา8ไว้ก่อน8วิ่ง8เด่น8วิ่ง8ลูด8ก็ว่ากันไปนะครับเราต้องจับให้มั่นก่อนนะครับได้ตัวเดียวเราจะเพิ่งไปเอาหลายๆตัวนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับ เราก็ยืน8ไว้ก่อนนะครับหรือว่ารูด8หรือว่าวิ่ง8ไปเลยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับยืนยันด้วย2สูตรนี้ถ้ามันบ่คือกันแบบนี้ก็โอพอไข่อยู่นะครับเนาะเราจะจัดหนักๆไปเลยนะครับถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับเนาะเสียดายมันคือกันนะครับมันคงจะไม่ออก88นะครับงวดนี้เด่นบนวิ่งบนก็จะได้ไปที่เลข8เด่น8นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ลาไปเลยสวัสดีครับ